โอ๊ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี นอนพักผ่อนแล้วหาก็ลุก ไปฉีดวัคซีนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้หั้นนะ ชั่วโมงที่ผ่านมาน่ะ แต่ว่าเราก็กินยาพารา อ่า ลัดไว้แล้วล่ะ สองเม็ด มันปวดแหมน่ะ โอ๊ย ไผยังโทรมาอีกล่ะ มันคือมีสัญญาณไทยวะ ฮัลโหล ครับ อ๋อ ครับพี่ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ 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 ครับพี่ ขอบคุณมากครับผม อ๋อ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ ครับ ครับพี่ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับผม ครับ อันนั้น <coughs> พี่สาวเพิ่นทาง อั่น เมืองไทยเพิ่นแหละเพิ่นโทรมา เพิ่นโทรมาบอกว่าห้ามอาบน้ำเด้อว่าซั้นไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว ดีนะเพิ่นโทรมาบอกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอาบน้ำน่ะมันสิสะวะ สะบั้นเพิ่นว่า แล้วก็มันสิเป็นไข้เลยเพิ่นว่า มันคือปวดเบาะ และ อั่น ขอบคุณพี่หลายหลาย แล้วก็ขอบคุณเบิดซุคนที่ให้คำแนะนำดีดีมาเบิดทุกคนนั่นแหละเด้อครับเด้อ เนาะ สำหรับ เอ่อ ผู้ที่มีประสบการณ์หั้นนะ เราก็ ครั้งแรกหาก็ได้สักแล้วก็ มันก็เลยยังบ่รู้ว่าสิควรปฏิบัติแนวใดหั้นน่ะ อีหมีมันอาบน้ำบ่จักเนาะ มันจั่งไข้น่ะเนาะ หรือแนวใดเนาะ พี่เพิ่นว่าบ่ต้องอาบน้ำดอก เราก็สิบ่อาบ แต่มันคือร้อนแท้ฮึ แล้วก็มันก็ แล้วก็ผลข้างเคียงของมันน่ะมันสิเฮ็ดให้ท้องเสียว่าซั้น โอ้ย ขอบพระคุณหลายหลายครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สองสามมื้อพู้นซะ มันปวดแล้วเด้อ หมอสายแดก มึงไปซักยาน่ะมึงปวดอยู่ อ้าว กูเว้ากับอีเจ๊ดำว่า เออ เราได้ไปซักก่อนก็ยังไค
ซักกับอีทนะบ่ปวด
สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่
สบายด
อ้าวสบายดี
น้อง
ีสุขุสุขคน
พี่น้อง
มาแต่ว่าเอา
พี่น้อง
<coughs> บ่มึงปวดอยู่
โอ้ย
ซักกับอีท
หลังจากที่ซักมานะ
เอาหมวกออกก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าปวดน้อยๆพี่จนกลางคืนมากพี่
อืม มึงอาบน้ำบ่
หัวกระอาบเลยเนาะ
ห่านเขาเจ้าว่าห้ามอาบน้ำ
ว้ายห่อนห่อนเหือแต่งเหือแตน
อ่า
อืม ห้ามอาบน้ำ คันอาบน้ำแล้วมันสิไข้ มันสิสะบั้นแม่นบ่แหละ
ว้ายทั้งขายทั้งยังแล้วกูข้านลูกมาหาเล็กชี่เขากันยังวะ
โอ้ย จั่งแม่นสาดเด้
ลูกบ่อยากไว้ยังว่าลูกบ่ได้เลย
ซักยาพวกกันโรคนี่บ่นี่จั่งใด
อืมชักยาการโควิดนั่นน่ะ
อ่า อยู่ทางบ้านก็ทาง
ลาไปจูดทูบไปลูก
พี่เพิ่นอยู่ทางบ้านก็เพิ่นก็ไปซักยากันโรคแหละพี่น้องก็ เพิ่นก็เป็นสารวินคือกันพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ได้จมลูกก็บ่ได้ทางนั้นก็ได้
อืม
ได้นอนโซมคือกันเพิ่นก็ได้ ก็หลายคนอยู่ได้ยินแบบนี้
ปวดอยู่อันนี้นะ
อ่า
ผัดปวดผัดไหล่ขึ้นมาฮอดอัน
ผู้ใดไป ไปฟ้องเขา
พี้
ส่วนนั้นน่ะ อ่า
ก็ พากันเฮ็ดหยังในเรือนน่ะ
กะเกียม
ก็อันนั้นแหละก็คุยกับน้าบ่าวเพิ่นที่มาอยู่หน้าร้านนี่แหละจ้ะ ก็เลยถามเบิ่งเรื่องอันนี้แหละก็
เรื่องของบุญ
ก็เลยบัดนี้ก็
อืม กองบุญจักกอง
ถามน้อง
ของบุญซองแล้วก็ต้นก็ซอง
เออพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เราขอยุติอัน รับอัน รับเงินไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราฉีดวัคซีนไปแล้ว เดี๋ยวเราสิบ่มีเวลาพักผ่อน ถ้าผู้ใดอยาก เอ่อ ร่วมทำบุญก็ฝากมา ผ่านเจ๊สายแดกก็ได้ ฝากมาทางเจ๊สายแดกกับน้องขวัญก็ได้
ฮักกะฟื้นพี่น้องเอ้ยฮักกะฟื้นแน่มันฮักปวดยังปวดหัวแห้งอยู่
น้องมวยก็ได้
เจ๊กับเมื่อวานนี้
อืม
ไปใส่กับไรเหรอวะ
หั้นแหละ
คุมไปไปกับคุมใจ
มื้อนี้ก็เข้ามาน่ะสิเอาเงินมาให้
ใจ
พอดีอั่นมีน้องคนลาวนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นทำงานอยู่กรุงเทพนะเพิ่นร่วมทำบุญนำ เบิ่งก่อนชื่อหยัง ขวัญลงมาพี้ ใส่หมวกขวัญนี่แหละถือไว้เงินบ่ไปฮอดเรือนดอกเด้อ สิพาออกเมือ มาไหว้
ออกแล้วปลูกน้ำอันยังมาให้
<coughs> นี่นั่งอยู่นี่โลด ใช่ปะ น้องพรทางกรุงเทพเพิ่นเป็นคนลาวนี่แหละ ฝากอันผ่านมานำพี่แพน ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่แพน ฝากมาสองร้อยบาท ให้น้องขวัญถือไว้ก็แล้วกัน
เป็นก็อยากสวยทำบุญเนาะ
เฮา เออ เฮาบ่ได้ไปทางพู้น มาในนี้ก็เลยแวะมาถามอีเจ้เลยว่า หลังจากที่มันฉีดมาแล้วมันรู้สึกปวดแขนอยู่ กูคือปวดบ่
ปวดหน่อยเดียว ปวด
มันเคืองอยู่
เครื่องหน่อยเดียวแหละมันบ่ได้เจ็บแห้งมันบ่ได้อันนั้น
ป๊าดโตขนาดบ่ได้เจ็บแรงมึงยังไข้จนอยากตายเนาะ
บ่ตอนซักกับอีทนั่นมันบ่ได้รู้สึกอิหยังหน่อยเดียว
เออก็แม่นหาก หากผ่านเวลามาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งเดะ เป็นจั่งใด
มันก็รู้สึกจ้าวจ้าวเข้ามาแล้วบัด
น่ะ กูนี่น่ะนี่
ถือแล้วบัด
หนักอยู่นี่
ถือคิงขายคิงน้าวแล้วบัด
ซักเข้าเส้นบ่
ขอบใจหลายๆเด้
ซักเขากกแขน
อ โอ๊ย อันเอา
อืม
ตั้งขึ้นแหน่
หัว
ก็เบิ่งแหน่กว่าขวัญเอ้ย
โอ้ยตั้งหัวขึ้นลูก
อ่ะๆแนมมาแนมมา พี่แนมมาพี่
อืม
อืมอืม อ่ะอ่ะขากล่องนะ
อืม ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใจบุญ
เอาก็ยังก็ขอมาขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าที่ทั้งสองที่ประกาศมาทำบุญของลูกนางไข่ดาวแล้วก็ขอให้บุญกุศลก็ให้คุ้มผมเจ้าคือเก่าเด้อสาธุอยู่ดีมีแรง
ฝากเงินมาทำบุญอันนี้น่ะเพิ่นโมทนาบุญนำ อืมสาธุ
อาหามถือไว้เจ้า
เอ้า
อาเจ้าถือไว้ให้เจ้าให้เอื้อยเจ้าก็ได้ก็จะถือ
บ่มึงซื้อจิหล่อนำเขา
น้ำแม่บักดำหั่นแหละกับอีแม่ลูกหก
เออก็นั่นแหละ
เอาให้เอื้อย
อ้าวไปกูใส่ให้ใส่ให้อีก ทั้งขายอืม
หาเลยโต
ทั้งขายทั้งใส่ <laughs> ซุไปเอิ้นเอาบ่วะคือมาได้หลายแท้
กระโพดนะอ้วนเปิดลอยโต
ให้เจ้าเป็นผู้ถือ
หั้นแหละตามที่เราบอกเด้อพี่น้อง เรายุติการรับเด้อ เพราะว่าเราสิบ่ว่าง ขอเวลาพักผ่อนซะก่อน ถ้าผู้ใดสิฝากมาเพิ่มเติมก็น้องขวัญ น้องเจ้สายแดกก็ได้ จำนวนนี้ก็หลายแล้วที่มาผ่านเราน่ะแบบ หลายหมื่นหั้นแหละ เจ็ดหมื่นปลายแล้วนะรวมแล้วนะ
ได้
โอ้ แต่ว่าที่ที่เว้ามาอื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไผสู้คือมาขี่รถไวกะด้อเหี้ย
เข้ามานี่ก่อนลูกเข้ามานี่
เฮ้ยผ่านเอามึงปิดคลิปซะก่อนอย่างที่ว่า
บ่ อันแลอัน
อ่าจะรอได้ไหมใช่ยาน
อือเจ็ดหมื่นปลายพู้นแหละพี่น้อง รวมทั้งตัวที่ใช้หนี้ไปเรียบร้อยหั้นนะ
สวัสดีปะลูกป้าโดดแป้งที
บ่ได้ไปฮอดเรือนมื้อนี้มาฮอดแต่นี้ บ่แม่นว่าพี่น้องบ่แม่นว่าโอ๊ยเงินน้อยแล้วบ่ฮอดพู้นใด บ่แม่น เพราะว่าแนวใดก็น้องขวัญก็ต้องได้ถืออยู่แล้วหั้นนะ ก็เลย โอ๊ะ บ่ไปดีกว่าอ้ายเพิ่นก็อยู่ในนี้แล้ว มาประสบกัน สิพากันไปไสเกาะ
เอาสิพากันไปซื้อส
เป็นไปซื้อสีพี่น้องีจ้ะซื้อสีมา
ทา
อืม
อันทาตีนถาดของลูกไข่
ท่า
ติดตามสายไปไทยแม่ก็
ดาวนี่แหละ
มื้ออื่นก็เตรียมแล้วเนาะ
โดย
แม่
เต็นท์นี่ก็ยังบ่ได้มาลงอยู่
ยังเต้นยังบ่ทันลง
อืม
ผ่านไปทางไหนไป
เมาะ
แม่นยังบ่ทันเห็น
นั่นแหละบอกแล้วบ่ซะ
ยัง
สบายดีป่ะลุง
ได้จั่งว่าแนวนั้นบ่เบิ่งดู
เต็มจังบอกว่า
ฮะ
เต้นยังทัน
สิให้เขามาลง
บอเต้นนะพอแขกไปเอามื้อเช้านี่บ่ได้เพราะว่ายังซักยาอยู่มื้อนี้
แล้วมื้ออื่นน่ะบ่ได้ซักบ่
มื้ออื่น มื้ออื่นจะไปเอา
เออ
พอดีแท็กจะไปเอามื้ออื่น
มื้ออื่นไปพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าพ่อดีแท็กน่ะเป็นเจ้าของเต็นท์พี่น้อง
เพิ่นไปเอามื้อเช้านี่กับตะติ่งกับบักโต้น่ะบ่ได้
<laughs> เออ ที่ออกไปหั้นใด
มันบางให้เจ้า
เออ
อือๆๆๆ เขาเจ้ายังซักอยู่เดะ
เออ
อืม
มื้ออื่นว่าซั่น
หั้นแหละ ก็เตรียมเต็นท์เตรียมหยังแหล้วเนาะ มื้ออื่นก็ โอ๊ย ส่ำมื้องานแล้วมื้ออื่นน่ะเนาะ
เต้นร่วมเนาะ
มื้อฮื้อแล้วก็ยากแล้วมันวุ่นวาย
มื้ออื่นเราก็สิไปหากาเกียมและบาดนี้พวกผักพวกหมี่
อืม
ผักหญ้าอิหยังก็ได้
โหลดไผพาไปเนาะ ไปหาเพิ่น
<chuckles> ข้อยก็ขึ้นแถวแถวโคกก็หาคิดว่าก็เห็นได้แบบว่าแถวโคก
หาอันนั้นติ
ก็จะพอได้บ่
เออพาโคกน่ะอยู่นี้
โดยถ้าโคกเสริมนำเด้
หากเว้าถึงว่าเราไปซื้อของนั่น เอารถไผไป
ยังเรายังบ่ทันหาซ้ำ
อือๆๆ
เป็นผักเป็นหมี่
เออก็
ผักมี
ปลาจักโล
ได้ยินแต่ว่ายายเพิ่นเพื่อนแหละ
ปลานี่ปู่ปู่คิดเห็นอะไรเนาะเราก็อยากถามปู่ก่อน
บ้านเรานี่บอกเบิดบ้าน
แล้วก็ยังว่านะก็ต้องท้าว่าไปบอกเบิดบ้านบ่
บ้านน้อยก็เบิดบ้านบ่น่ะ
มันน้อยน้ำมงอีกก็เบิดบ้าน
ว่า
น้อยน้องแต้น่ะ
น่าสิเบิดอยู่พี่น้องเจ้าน่าสิเบิดอยู่
น้องที่โน่ก็นี่
อืม
เพราะว่าทางน้องซิโน่ก็ก็ก็ซื้อหลายเพิ่นว่านะเพิ่นก็สิควรเอา
หมูจักโตขวัญ
ตัวเดียว
หมูตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่อยู่ได
เท่าใดนะเท่าใดนะ
หมูนี้
อืม
แต่ยังพันติดกิโลเพิ่นว่ามื้ออื่นสิติดกิโลให้เบิ่งแต่แต่ว่าใหญ่อะลี
กิโลละเท่าใดเกาะ
กิโลหนึ่งสามพันกีบ
อืมโลละซาวสาม
หรือว่า เจ็ดสิบกว่าบาทหั้นแหละหรือว่าแปดสิบหั้นนะ
ได้ยังว่า
อือๆๆๆๆ
ใส่ได้ ดำ
โอ๊ยเนาะพี่น้อง
มึงดูลูกพนันมาจิบจะท้อง
ลอยไปเห็ดแห้งเลยลูก
มันสะออนท้องมึง
ไปแท่งกันตาน้องลูกจ้ะตาน้อง
มาจิบ มันแหน
หอกระตาลูก
ก็ คือว่าหั้นแหละเออแล้วก็เรา
ตั้งแต่ลูกตั้งแต่ผาโซน
อืม
ก็ว่ากัน
อืม
ไป
ข้อยสิไปหากาเกียมหั้นแหละ
ไป เออไป
เพราะว่า
อันนี้ก็ก็ย้านนี่นะ
อืม
อืม
อย่างแหละว่าเรื่องนี้เรื่องศีลพี่น้อง
อืมนั่นแหละ ที่แรกเพิ่นก็
ว่าเรื่องนี้นี่ยืมข้าวกินตั้งแต่สมัยแต่กี้
เขาก็คิดว่าเอาจำนวนนั้นแล้วมาใช้ให้เขา
ฮะ แม่นแม่นตีไก่น่ะ
ยาเขาก็นั้นเขาก็บ่เห็นเขาก็ถ้าว่าซอกมาได้
อ่า ครั้งให้มันลายๆขึ้น
แทนเด้อเขาก็คิดว่า
โอ๊ย
มันจืดมันน่ะ
เนาะ
ปวดแขนพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้เขาก็ความจริงนี่นะ คิดว่ากันว่าได้เข้านี้ทั่วไปแล้วเพิ่นก็สิเอาไปไปผ่อนเพิ่นนำนะเนาะ
จักสิ ก็ตอนตอนที่เห็นอีหมีมันอั่นเป็นอันนั้นแล้ว ก็มาคิดถึงเจ้าของว่าเออฮอดคิวกู
ราคาแต่พอ
บ่ได้คิดเด้อว่าสิได้ไปสักมื้อนี้นะบ่ได้คิดว่าสิได้ไปฉีดมื้อนี้
อ้าวมึงก็ไม่มีสื่อเฮ้ย
อ้าวมึง
เซ็ต เหรอ
อืมเอา
เอา
เดี๋ยวเขาสิถล่มกูแหละเนาะคือเส้นใหญ่สึกบ่ บ่แม่นเขาบ่มา มันก็เลยยกออกให้
อืมอืมอืม
รายชื่อที่เขาขาด
มันหลัดคิวให้เขาบอกมาซัก
เออเขาเจ้าบ่ได้มาเขาเจ้าบ่ว่างมาเดะชื่อเขาเจ้า
แล้วก็ยาเรือนั่นแหละ
เออ
อืม
ยาเรือที่เขาบ่มา นี่ละว่าอยู่เป็นยาเรืออัน
แต่ว่า
ขาด
เขาบ่
ใช่
อีนอนเด้
มาแล้วก็ซัก
ท้ายมันก็ตามมาแท้
อีนอนไปซักอยู่
ซักคือกัน
ไปใช้สนาม
แม่อีมิน
นั่นเนาะ
แม่บักเทน เรา
จริงเด้จริงเด้
ในเรือน ยัง โอ้สิพาไปซักแนวใดพร้อมกันแท้
อ๋อ ก็เลยพัด
<chuckles>
ไปที่เบิ่งไทยบ่
จัก <chuckles> จักหน่อยบักไข่แตก
ไปมึงเหนื่อยตาเลย
อ้าว
อืม น้องหมวยสิเอาหยังไปให้ย่าน่ะ
ตาขาลับ
ไป
สิเอาปลาไปให้อีแม่
ชุกแล้วป่ะ
ชึกเลยเรียบร้อย
โอ้
มันละเอียดอยู่แล้วนะหมวยนะ
อืม
ปลาซองเพลง
อืม
เอามาแต่บ้านบ้านเขาเห็นเป็นเพลงมันเพลง
ฮะ
โตดอกปลาแพงบ่
ปลายังวะ ปลากระเตียบ
ปลากระแตบปลากระแตบหัว
ปลากระแตบ
โอ๊ย
เอา
โอ้ย
เอาไปเดียว
อืม จกตาเมียละบาดนี้มันเบิดเวียกโอ๊ย
สองสามสี่พันก็มา
จะแม่นซาด
คอยน่ะบ่อยากให้ น่าจะซื้อเอาไป
เว้าแล้วก็หัวกันพี่น้อง
เอากันนี่แหละเอาไปเพิ่นซื้อไว้
อ้าวสิบ่หัวได้ใด อั่น เขาเจ้าหั้นนะ เขาเจ้าอยากรู้ว่าเงินบริจาคน่ะได้หลายปานใด ถามไปมาถามอ้าย
เราก็บ่ฮู้อีหลี
เลาบ่รู้ เราก็เลยบอกความให้เลาว่า เจ้าก็ตอบเขาไปว่าบ่รู้ ข้าน้อยบ่รู้ มีแต่ให้อย่างเดียวเวลาเขาเจ้าเอามาให้ก็ <laughs> อ้าวเรื่องจริง เลาก็บ่รู้อีหลีเดะพี่น้อง
เอา เอามันขี่รถ
มันขาย
เป็นไฟด้วยหมด
อืม
ฮะ
ครับ
แม่น มันขายโลด
ค่าเท่าไหร่
ใช่
สามสิบ
อันนี้บ่แม่นเรื่องชาวบ้านนะพี่น้อง หลาน หลานมันขายโลด
สามสอง
<chuckles>
บ้าน
ฮะ
จักมัน มันขายได้บ่นี่
อ้าว
อืม เออ มึงออกไปแล้วมึงรู้เรื่องนำเขา
อ้าว
มึงอันนี้ก็เนาะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัวนี้เอาไว้สักก่อน
อ้าว
อ้าวกูเลยบ่ได้ฮู้ขี่ฮู้โตด
อ้าว
นอนพี่น้องนอน
กูนี่รู้
ไปนอนลงมาแต่นุ่นสูงมานอนอยู่เที่ยงหน้าอีก
หลานพี่น้อง
นอน
หลานขายรถ
บ่ไหว
อืม โอเคพี่น้องจ๋า ไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
ใช่ไหมอีโน่บ่มาปลุกนะบ่ลุกซ้ำ
ขอบใจหลายหลายเบิดซุคนที่ติดตาม
นอนหมวน
อ่า สู้สู้อ้ายเอ้ย
เอา
ขอให้งานผ่านพ้นไปด้วยดี
สบายดี
เจ้า นะ
สู้ ดูแลงานเจ้าของหั้นแหละ ตั้งใจเบิ่ง
สู้ๆค่ะ
อืม
อัน
อ๋อตอบ
เออ
เบิ่งแยง
ยามันข้อยก็เลยเว้ากับเมียข้อยไปเฮ้ยไป ลงเมืองว่า
โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แล้ว
บอก